พี่เคยป่วยไหม หมอครับขอยามาลองกินหน่อย กล้าพูดแบบนี้ไหมขอยาลองกินหน่อย ถูกไหมฮะมีแต่ทำยังไงก็ได้ให้เราหายฮะพี่ ทำไมต้องลองก็ในเมื่อพืชพี่เนี่ยมันป่วยดินพี่มันเสีย ความพร้อมพี่ไม่มีอ่ะลองอะไรอ่ะ อะไรคือลองอ่ะ เฮ้ยเราต้องขายแบบมีเขาเรียกว่าเราต้องขายแบบมีอะไรฮะ ไม่ใช่บุญคุณนะฮะ เราต้องขายแบบมีความภูมิใจ สิ่งที่พี่กำลังเอาไปให้เนี่ยขายไม่ได้ก็ภูมิใจฮะ ขายไม่ได้ต้องภูมิใจนะครับที่ได้มาเล่าให้ฟังแล้ว เห็นไหม ผมมาเล่าให้ฟังแล้วขายไม่ได้สุดยอดเลยพี่ผมภูมิใจอย่าลืมนะครับปีนี้ถ้าพี่ได้เท่าเดิม เห็นไหมฮะพี่ลงทุนมากขนาดนั้น พี่ครับ พี่ลงทุน100,000พี่ขายได้120,000พี่ดีใจไหมครับได้กำไร20,000เอา20,000ไปหาร12 เดือนได้เท่าไหร่ครับพี่ นะฮะแล้วเงิน100,000ของพี่ ทำไมต้องเอาไปให้ร้านยาร้านปุ๋ย เอาไปให้ ที่พี่ไปผ่อนไปเชื่อมาทำไม พี่เอาเงินไปให้เขาทำไมครับ ทำไมพี่ไม่เก็บรักษาตัวทำไมพี่ไม่ให้ลูกไปกินทำไมพี่ไม่เอามาซื้อยารักษาตัวทำไมพี่ไม่เก็บเอาไว้ทำไมพี่ไม่เอาไปใช้ดอกเบี้ย โอ้โหพี่คิดแบบนี้นะฮะ ดีใจด้วยนะครับที่พี่ทำแบบนี้ อย่าให้เขาเปลี่ยนใจ แต่พูดให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จำไว้นะครับเขาไม่มีเปลี่ยนใจแน่ๆกระต่ายฉันก็กระต่ายอ่ะ ระหว่างกระต่ายคุณกับของเราถูกไหม คุณไม่พร้อมซื้อ แต่เราให้คุณอ่ะ ต่อให้กระต่ายกี่ตัวก็ไม่ได้อ่ะ